มาท่านผู้ชม มาเจอกันกับ Ganesha for you นะท่านผู้ชม ของง่ายๆ ขอกล้วยๆแล้วกันวันนี้ท่านผู้ชม อยากลองซื้อฟรีเกมเดียวแล้วหนีไปเลยท่านผู้ชม เพราะไม่อยากอยู่นานเดี๋ยวมันเจ็บ เดี๋ยวมันใจจดใจจ่อนะท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันนะครับผมอุ้ยดอกนี้ big win มาแล้วท่านผู้ชม bet ห้า big win มาและหน้าฟ้าเต็มระบบไปเลย มาเพื่อน ขออีกสักนิดสักหน่อย เดี๋ยวได้รู้จักบอกไว้เลย มา มาเพื่อนอีกนิดนึงสักนิดสักหน่อยมา ขอซื้อ bet ห้าไปเลยละกันนะคุณผู้ชม เราเป็นคนไม่ย่อท้อเนาะเอายังไงซ้ำให้หมดได้ยังไงเอาอย่างนั้นนะครับผม มา มีลายไหลวายไม่มี กาเนชาเออมันก็นานแล้วนะที่เองไม่แจกให้ข้าในฟรีเกมเนี่ย แล้วเองก็จะทำเช่นเดิมอีกเหรอ ข้าก็เสียใจแย่เลยอะดิ มาเพื่อน เปลี่ยนเป็นหน้าฟ้ามา อือหือ มันเปลี่ยนรูปแบบคิวอะดิ อือหือ จ่ายยังแบดเลย มา โอเค ไม่ได้ก็คือจบแล้วคุณผู้ชมปล่อยไป อย่าไปย่อท้อ อย่าไปซ้ำกับมัน รีบเปลี่ยนเกมด่วนนะคุณผู้ชม ไม่ไหวนะ ยิ่งซ้ำเหมือนยิ่งไม่ได้อะไรเลย จบ